สวัสดีชาวเกมเมอร์ก็อยู่กับผมนาย TheDEADTODIE Gamer นะครับ กลับมาแล้วเย้ฮูดีใจหน่อยเอ้ยกระโดดอย่างแหลกๆนิดนึง โอเค ไม่เป็นไร แหมก็เนื่องจากห่างหายไปนานนะครับ เนื่องจากติดภาระที่โรงเรียนนะครับผม โรงเรียนงานยุ่งนะครับ กิจกรรมวิ่งเข้าตลอดครับ เดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวจะสอบเดี๋ยวจะโน่นเดี๋ยวจะนี่นะฮะ ไป แล้วก็ เล่น Saints Row ดีกว่า คุณไม่ต้องสงสัยนะครับว่าตังค์ผมมีขนาดนั้นได้ไงนะครับ ก็คนมันเทพอะครับ โอ้ยใกล้ๆแค่นี้ขี่เครื่องบินหาพี่คุณเหรอ โอ้เราก็นึกว่าจะไกลปะเธอ
Hey, I think I'm ready to make a move on the syndicate.
เสียดายอุตส่าห์ขี่และโดดลงอย่างหล่อ
What you got in mind?
Head to the crib.
จากลม
I found something you should see.
นี่เท่เท่อยู่แต่ ใส่หัวกะโหลกไป
This better be worth my time.
อ๋อกุญแจ มาแล้ว
Check it out, boss.
เฮ้ยเอาเลยบอส
What's up?
Since this used to be a syndicate crib, thought I'd poke around and see what they left behind.
ว่าไง รู้สึกว่าจะ มีพวกกะหรี่มาตุ๋ยหลังเราสองสาม
All right, so what am I looking at?
คนนะเฮ้ยจริงเหรอ
Safety deposit keys.
จริง จริงถึงจะ
Now, don't you want to know what it is they all got locked up?
แหลกตอนนี้ก็เหอะ ไม่เป็นไร
The syndicate will know we have the keys.
เกมมันก็ดูดีนะภาคสี่เขาออกแล้วทำไมเราเล่น
They'll be waiting for us to make a move.
ภาค 3 อยู่อ่ะเออน้องไปหา ภาค 4ไป
Well, I guess then you better watch my back.
ไม่ เราต้องเคลียร์ภาค นี้จบก่อนเข้าใจปะเออไปกันเลย
All right, let's go.
<laughs> ภาคนรก โคตรเข้าอ่ะ โอ้โหถือ RPG
So what's the plan here?
I'm gonna go in, open the safety deposit boxes, get the shit, and then come out.
ตูม ระเบิดไปโกโก้คัน โอ้โห วิ่งอยู่ที่ 15 โอ้ยจะ
Think it'll be that simple?
เฮ้ยแหลก
Fuck no.
โคตร fuck
Didn't think so.
Just be ready when I come out.
down
Nothing to worry about, trust me.
nobody nobody บองจูทุยอ้าวกำ เกิดอะไรขึ้น mission fail เหรอ เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลย fail ได้ไง เอาโหลดนานเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ทำอะไรผิดเทีย
All right, I'm coming out now.
อ๋อมัน ข้ามมันตัดฉากเหรอ
Keep my ass covered till I can find somewhere to hide.
อ๋อ คุ้มกัน ไอ้เพียงเอ้ย
On it.
ไอ้
You got what we went in for?
ไพ่ อ่านผิด
Hell yeah.
เฮ้ย ยิง เป้าหมาย target lock ตูมระเบิดเป็นโกโก้ครัน
Ooh, gets the blood pumping to my loins. Oh!
ไม่สนใจ มุ่งหน้าต่อไปไอ้เนอะเฮ้ย เห็นเป้าหมายมันต้องขึ้น target เราก็เห็น ตูมนี่ อีกจุดหนึ่ง
Damn, these guys don't give up.
ตูมนี่โอเคยังไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงเดี๋ยวเพื่อนเราโดนลูกหลงอ่ะเพื่อนเราพ้นแล้วยิงเลยตูมนี่ไง ไม่ตายใช่ไหมนี่ตามเฮ้ยแหลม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 คุยเอาลูกกระสุน ออกก่อน
Don't let these assholes get too close.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยอย่าเพิ่งยิงไม่เป็นไรเพื่อนไม่โดนครับ เฮ้ยแหลมเว้ยแหลมแหลมมาเว้ย โอ้โหยิงผิดวุด จอดแล้วก็เตะโจร ไม่ค่อยแหลกแค่ตรงนี้ โอ้ target lock ตูมเอาวาว กำ เฮ้ยยิงต่ออีกเอา
You dropping them or what?
อะไรวะรู้ว่ายิงไม่ระเบิด เอาวุดวุดเอากระสุนไปไหน มั่วอีกแล้ว จับยิงเข้าไป เฮ้ยขี่เร็วๆหน่อยดิพอทีนี้ได้ขี่ช้าเราขี่เร็วไหม ล็อกล็อก target lock ไปเลยไปเลยเพื่อนอ้าวติดอะไรเสาไฟช่างแม่ง พูดถึงคนขับขับเทพไปไหม ช่างมัน เฮ้ยแหลมแหลมเว้ยแหลม โอ้ยยิงสกัดไว้ก็ไม่ได้ ลืม รู้นะว่าต้องดักหน้าตูมยิงออกข้างไปเดี๋ยวเหลือเพื่อนไม่เป็นไร โอ้เริ่มจะแหลกแล้วเริ่มจะแหลกแล้ววิ่งอยู่ที่11แล้วนะ แอคระเบิดมันเยอะมันก็แหลกอ่ะ นี่ผมปรับกลางนะเนี่ย ไม่กลางอ่ะกึ่งต่ำแล้วอะ
You gonna hit these assholes?
Nice try.
ถ้าไม่อัดอ่ะปรับกลางๆสูงๆได้มันไม่มีปัญหาเท่าไหร่พออัดปุ๊บนี่มันวิ่งตกลงมาอย่างเร็วเลยเหนื่อยใจจริง คอมกากก็งี้เฮ้ยเพื่อนอยู่อุ้ยรถเลย ไม่เป็นไรนิดเดียวเสียสละเพื่อลูกหลานเว้ย แน่รู้ทานรู้ทานเอาวิ่งมาผิดโอ้ยติดสายสดมาผิดยิง ดักตูด
Don't let these assholes get too close.
เอาไม่รอด เฮ้ยนำติดรถคนอื่นติดรถคนอื่นเอา เมายิงเลยนะ missile target ข้อเสียก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยสมมุติผมพามันล็อกเนี่ยอยู่เชิดหน้าขึ้นไปลงมาอีกทีมันก็หายไปแล้ว งงงงเอาวน
Shoot them already!
วน เราเดาได้ ว่าข้างหน้านี่
They're blocking the road up here.
เป็นดง นั่นไงเป็นดง
Help me out.
เอาเล่นน็อกมาแล้วเว้ยไม่หมดใช่ไหมกระหน่ำยิง กระหน่ำยิง กระหน่ำยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป
Another roadblock.
100 เมตรเห็นแล้วเว้ย
Little help from up there might be nice.
เอา missile ติดเสาไฟ กำบายโทษ ระเบิดเป็นโกโก้ครับ ไปเลยหนู
The building is just over the bridge.
ไปอ่ะ พี่โค้ดกันให้ ไปเลย
All right, I'll find a place to set up.
เดี๋ยวพี่พีกันให้เอง
Don't let these assholes get too close.
แม่หัวเม่งๆนี่น่าตบเกียนมา <laughs> โอ้โหมันยิงริบลิ่วแล้ว ไปจะไปลงตรงไหนก็ไป อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวลงเหรอ ลงก็ลงดิ ทำไมเราไม่ลงเนี่ย อ๋อลงละ โอ้ลงแล้วโอ้ย โอ้ยกระโดดไปแล้ว อุ้ยเจออ๋อ sniper มาไงเนี่ย มาได้ภารกิจ Ghost ของจริงแล้วซุ่มยิง ยิงดีไหมเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน ไม่อยู่สภาพนี้ยิงได้เนาะ เทพไปเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย ยายพี่ซูมอะไรเนี่ย ซูมหาพี่อ่ะ ให้ก็ซูมได้แค่เนี้ย ไม่ขนาด อ๋อมันก็ใกล้สุดแล้วมั้งไกลเอ้ยนั่นนั่นนั่นมายิงก่อนยิงดักก่อนเป็นยอด ดี
Still got it.
ยิงดักก่อนยิงดักแต่บนรถนี่แหละเป็นยอดดี นี่ กระสุนดับกลิ่นกระสุนดับควันจัดกระสุนหน่อยอ้าว พูดมั่วแล้ว เดี๋ยวมึงเจอมหากระสุนจากต้นตึกหมาวิทย์มันนี่ตยูปิ้วปิ้วปิ้วจำพูดอะไรเนี่ยติงตองว่ะ งง นี่ดิฟเหรอดิฟโอ้โหกระสุนไปไหนกระสุนไปไหนไปไหนกูยิงโอ้โหยิงจนรถระเบิดแม่งคนไม่ตาย ไม่กูยิงคนนะไม่ยิงรถ ไม่กระสุนวิ่งหารถวะโอ้ไม่ มึงเป็นไร เป็นไรเขาเพื่อน อ่ะมึงเอาไปไล่ ตูม ยิงกุดถอดแม่กาอากาศ ไม่เป็นไรฮะ ไม่มึงวิ่งไปได้เอาวิ่งติดอีก เลือบยิงหัวแตก โอ้ย sniper ที่ดีครับหน่วย Ghost หน่วย Ghost ที่ นี่เราเป็น Ghost นี่ Ghost Call of Duty 2รู้จักเปล่าอะ Ghost ใน Call of Duty บอกปลดประจำการขี้เกียจครับขี้เกียจฆ่าขี้เกียจทำเป็นความยุติธรรมนะมีแทงบ้างอะไรอย่างนั้นดีกว่า
I wish I had a picture of this.
หมดสักทีโอ้ยเหนื่อย ไปขึ้นไปได้แล้ว เอ้าไม่ขึ้นอ่ะเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เสร็จแล้วนี่ แม่พอทีหน้าดำๆนี่นะวิ่งขึ้นเยอะจริงนะ ไม่แหลกเลย เรื่องตัง2,700เลเวลไม่ขึ้นแล้วครับเทพเกิน เล่นจบไปแล้ว มาเล่นใหม่ละ ไปสวัสดี ไม่หรอก save มันหายไม่รู้เป็นไรอยู่ save หาย fuck you หาพี่เหรอดูนี่ จุ๊บจุ๊บ อาจจะเฮ้ยนี่ฟอร์โลดา
That's kind of you.
อ๋อตบมือตบมืออ๋อขอบคุณขอบคุณครับ ตบมือใช่ไหมตบมือใช่ไหมผมมีของขวัญ โคลามวยโคลามาร์ทมาแล้ว บึง
I hate people!
หล่อเว้ยปูม แหลกเลยทีเดียว โอ้ยไม่เล่นระเบิดนะ เฮ้ย สวัสดีหนู
Bikes are the only way to get around.
โชเปอร์ขอหน่อย บิดโชว์บิดโชว์ นี่ติดบูท เฮ้ยอย่าขับดีๆน้องขับดีๆติดบูทโอ้ยดิฟหลบนี่หลบอย่างเท่ จอดเท่ไหมล่ะ ลงอย่างหล่อโอ้ยรถมันกากไม่สวยไม่สวย เรียกรถดีกว่า รถอยู่นี่รถอยู่นี่ไม่ได้เล่นพักหนึ่งลืมหมดเลย
Sure thing, dog.
มอแต่ไปเล่นเพเด เอาคันไหนดีคันนี้แล้วกัน500มา เฮ้ยหวัดดีรถสุดโปรดเรามาแล้วอุ้ยกระโดดขึ้นรถอย่างเท่อ่ะ
Leave the keys.
คันนู้น มึงโดดขึ้นเลยคันนี้แล้วอุตส่าห์เรียกมาขึ้นคันผิด แหลกนิดนึงนะคนดูว่า ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไปแก้ไขเล่นแหลกๆนี่แหละ <laughs> ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่หรอก ก็ลองดูแล้วเวลาเล่นมันแหลกก็จริงแต่เวลามันออกมาแล้วมันไม่ค่อยแหลก
Mop that guy up.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว
Sure thing, Mr. Killbane.
The preceding message was brought to you by Killbane and the Council for Responsible Gaming.
พี่ วิ่งไปแล้วผมวิ่งไปแล้ว
Play responsibly.
เฮ้ยร้านปรับแต่งเอียดด
For children find you.
ี โอเค เอ๊ะบ้านอยู่ไหนวะ จำไม่ได้ขี่เที่ยววะ ภารกิจกูแม่งมันต้องทำนี่ชนรถเพื่อนไปละบาน ดิฟไม่ดิฟเดียพูดทำไมวะ ติดบูทเลย บูท เฮ้ยทำ quest ดีกว่าว่าง นึกว่าค้าง <laughs> เป็นมันค้างไป อุ้ย600กว่าเมตรเองนี่ชนหน่อย โอเคตรง นี้
Old Tour sent over a couple pallets of Saints merch.
นี่ เปิดบูธเปิดควัน ดำนะทำลายโลก
Maybe we should do a little advertising around town.
เราต้องเน้นรัก
You know, pimp the Saints in Steelport.
ในรักโลกอ่ะในรักโลกอ่ะ อย่าตัดต้นไม้ทำลายป่าเข้าใจป่ะ
Don't we have a PR department for that?
ไปแล้ววิ่งแล้ว
People go crazy over actual celebrities promoting themselves.
มันจะชนแล้วด้วยดูความเทพหลบไม่ได้โอ้โหนึกว่าจะหลบได้นี่ย
So you're saying it has to be me?
กล้อโชว์ ยังรออยู่นี่
Oh, I'll do the selling. You just get my back, and I have the perfect places to hit.
ดิฟ นี่ขนาดแหลกเนี่ยยังดิฟได้ปกติไม่แหลกนี่พ้นประจำ <laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ เฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี อุ้ยดิฟ มาได้เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย อ้าว
So how do we know where to sell?
โอ้
Let's cut right to the heart of this shit and hit the Morningstar territory.
อ๋อ เป็นภารกิจมันกำลัง ผมเพิ่งมาเล่นใหม่ ไงมันเลยสอนอยู่
And how do you know where that is?
The documents we got with those keys gave up a whole lot.
ภารกิจ หลักๆจะอยู่ หลังจากนี้นะ ไปไปไปก็เล่นไปเรื่อยๆโอ้โห
Ballsy. I like it.
นี่พอเพื่อนขับแล้วความแหลกรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้น
What sort of things we have to sell off?
นิดนึง
Got some basic merchandise, you know, like shirts and lunchboxes.
ไม่เป็นไรอุ้ยมันทะเลาะกัน แต่ทำไมมัน ก็บอกนี้วะ
That it?
Well, there's always my demo tape.
ปืนสั้นไม่มีวันหมดโอเคมา
So we have a bunch of shit, is what you're saying.
ปืนสั้น ดีกว่า
Shit, not again.
เราคุยกับเพื่อนดีกว่ามันไม่คุยเว้ย ช้ามาก จำทนนะ
I'm thinking we just shoot them all.
เอ้ยช้าเว้ยเร็วๆหน่อยยิงคนเล่นกัน ระเบิดคว้าระเบิดไป จุ๊บฮัลโหล นอกจากของที่มันให้ที่เหลือมันไม่จำกัดหมดเลยนะ บอกว่าเล่นใหม่ ใครไม่ต้องสงสัย Infinity เพราะอะไร เล่นใหม่นะเฟ้ย
I guess you don't like this ride?
<laughs> บอกเพื่อนเล่น ใหม่แม่งของอย่างเทพ
All right, I'm gonna do my thing.
ลง ไอ้นี่มันก็ตามมีเกะกะไว้
No one beats a saint.
ไม่ได้ทรงไม่ได้เซฟตรงนั้นแหละไปแล้ว
You ain't lost a step.
อ้าวเป็นน้ำอันเนี้ยอุ้ยดูจากการน้ำแหลกใช้ได้ เฮ้ยนาย เรารู้ว่านายซื้อขายกับเราอะ เขาผู้ใช้บริการ TheDEADTODIE Evolution Component Beauty Hour เสร็จแล้วไป เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องทำไรเนี่ยคุยอ๋อต้องให้นู่นมาคุยอ้าวโอ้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 ผักต่อยเอาต่อยยิงนะเว้ย เอาใหม่เอาใหม่คุยใหม่โอ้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 เป็นมวยเป็นมวยอ๋อได้ได้ได้ ไม่มีมวยให้ยิงด้วยแต่ว่า ยิงขู่ไปไงล่ะ เอ้าเล่นด้วยคนคุยมันไม่มาวะ เอ้ยมีปัญหาอะไรฮะมีปัญหาอะไรเพื่อนมีปัญหาอะไร
Let's head
มีปัญหาอะไรฮะ มีปัญหาอะไร อ๋อที่นี่ก็ติด พอไป เลิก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  เลิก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 ดีกว่า อ่ะก็ขอ มาเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะ เนื่องจากวันนี้เน็ตก็เชือนพอใช้ได้ฮะ โอ้ยไปเถอะ โอเคก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับระเบิดไปเป็นโกโก้ครัช